สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สาม ขั้นตอนการเริ่มเล่นหุ้นออนไลน์สำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับ คือผมเข้าใจว่า เอ่อ ในการเริ่มเล่นหุ้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย หรือเรียกตัวเองว่ามือ มือใหม่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นตรงไหน เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าการเริ่มเล่นหุ้นนั้นเนี่ยง่ายมาก เป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เพียงแค่ทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ เพื่อนๆก็จะสามารถซื้อขายหุ้นได้แล้วนะครับ คือต้องบอกแอบบอกก่อนว่า เอ่อ เริ่มเล่นหุ้นเนี่ยง่ายมาก แต่ว่าเล่นยังไงให้กำไรเนี่ย อันนี้ยากนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเปิดบัญชีนะครับ มันก็เหมือนกับการเราเปิดบัญชีธนาคารนะครับ การเล่นหุ้นก็เช่นเดียวกัน ก็คือไปต้องไปเปิดบัญชีหุ้นนั่นเองนะครับ คือเป็นประตูบานแรกของการเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้น คือการเปิดบัญชี หรือที่เรียกกันติดปากว่าการเปิดพอร์ตนั่นเองนะครับ คือเราต้องมีบัญชีซื้อขายก่อน ถึงจะเริ่มซื้อขายหุ้นได้นั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์หุ้นนั่นเองนะครับ เอ่อ ในการเริ่มต้นการเปิดพอร์ตหุ้นเนี่ย วิธีการนะครับก็คือขั้นแรกคือเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนนะครับ คือประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชนจำนวนหนึ่งชุดนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งชุด หน้า book bank จำนวนหนึ่งชุด แล้วก็สำเนาหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุล ในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลจำนวนหนึ่งชุด แล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสนะครับ กรณีที่มีการสมรสจำนวนหนึ่งชุด แล้วก็มีเอกสารเพิ่มเติมอาจจะขอนะครับ คือทางโบรกอาจจะขอก็ส่วนมากจะเป็น statement นะครับ บัญชีออมทรัพย์ย้อนหลังสามเดือนนะครับ พร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยนะครับ ส่วนยอดเงินคงเหลือ สองแสน บาทเนี่ย บางโบรกส่วนมากเขา เขาไม่ ไม่ต้องแล้วนะครับ คือขอแค่มี statement ย้อนหลัง สาม เดือนก็พอ เพราะว่า เอ่อ สำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับ บัญชีที่แนะนำให้เปิดก็คือ cash balance นั่นเองนะครับ คือเป็นบัญชีที่ฝากเงินเท่าไหน เทรดได้เท่านั้น กรณีที่เราจะไปเปิดบัญชี อ่า พวก cash account หรือว่า derivative เนี่ย อันนี้เขาต้องเช็คเงิน เงินคงเหลือ เพราะว่ามันจะมีโอกาสการแบบ เอ่อ ติดลบได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คือเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องครับ คือแบบใช้ เอ่อ บัญชีออมทรัพย์ย้อนหลัง สาม เดือน ไม่ต้องมีเงินคงเหลือ สองแสน บาทขึ้นไปอะไร อันนี้ไม่ต้อง คือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็เปิดบัญชีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเภทบัญชีกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ การเลือกโบรกเกอร์ จริงๆเนี่ย การเลือกโบรกเกอร์นะครับ คือถ้าพูดตรงๆเลยนะครับ คือเอาที่สะดวกเลยครับ คือรู้จักโบรกเกอร์ไหน โบรกเกอร์ไหนอยู่ใกล้บ้านเนี่ย หรือมีเพื่อนโบรก เอ่อ ทำงานที่โบรกเกอร์อะไรเนี่ย ก็สามารถไปเปิดบัญชีที่นั่นได้เลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การแข่งขันของโบรกเกอร์เนี่ย ค่อนข้างเป็นไป เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คือทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดนะครับ คือเทรดได้เหมือนกันหมด ค่าคอมแบบก็เท่าพอๆกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลย แต่ว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็คือ Maybank นะครับ เพราะว่า Maybank เนี่ยเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ เครื่องมือการเทรดครบครัน มีบทวิเคราะห์ที่ดี บริษัทมีความน่าเชื่อถือที่สูงนะครับ Maybank เนี่ยเป็นบริษัทแม่อยู่มาเลนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของมาเลเลยครับ ถ้าเทียบก็คือเอ่อปตท.บ้านเราเนี่ยนะครับ Maybank เนี่ยมาทำธุรกิจโบรกเกอร์ในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือครบครันนะครับ และที่สำคัญนะครับ และที่สำคัญ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคอยู่ที่ Maybank นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากแนะนำ Maybank นะครับ ที่แนะนำ Maybank จริงๆเนี่ยคือทำงานด้วย แต่ว่าดีด้วยครับ คือเป็นเบอร์ต้นจริงๆนะครับสำหรับ Maybank นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับ เอ่อมันก็มีปกติสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเปิดบัญชีเนี่ยเราก็ต้องเดินไปที่โบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าเอ่อตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีการมีทางเลือกใหม่ก็คือการเปิดบัญชีออนไลน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย ซึ่งโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป อย่าง Maybank เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ e-account เอ่อ e-account opening นะครับ จากนั้นให้ไปกรอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็ทำตามขั้นตอนของบริษัทเนี่ยครับ ก็เตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมแค่นั้นเอง เพียง หนึ่ง วันก็สามารถเทรดหุ้นได้แล้วนะครับ คือง่ายมากสำหรับการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ สิ่งสำคัญถัดมานะครับคือการเลือกบัญชีนะครับ คือมันจะมีประเภทบัญชีให้เลือกนะครับ ผมแนะนำนะครับมือใหม่เนี่ยให้เปิดบัญชี cash balance เท่านั้นนะครับ เพราะว่า cash balance เนี่ยคือเป็นบัญชีที่ฝากเงินเท่าไหนเทรดได้เท่านั้น ส่วนใครที่มือเก๋ามืออาชีพแล้วเนี่ย เปิดให้หมดทุกประเภทบัญชีไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น cash account derivative margin อะไรเงี้ย คือจะได้ไม่ต้องมาเปิดเพิ่มทีหลัง เพราะว่าการเปิดเพิ่มทีหลังเนี่ยมันต้องยืนยันตัวตนใหม่ ต้องส่งเอกสารเพิ่มอย่างเงี้ยเสียเวลานะครับ แต่ว่ามือใหม่แนะนำให้เปิด cash balance เท่านั้น เพราะว่าตัว cash balance เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ฝากเงินเท่าไหนเทรดได้เท่านั้น แต่พวก cash account พวก derivative เนี่ยที่ไปเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ cash account เป็นเทรดหุ้นแบบใช้เงินโบรกเกอร์มาเทรดหรือ margin เนี่ยบัญชี margin เนี่ยคือจะไปยืมเงินโบรกเกอร์มาเทรดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมีโอกาสที่จะติดลบเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงสำหรับคนที่มีประสบการณ์เทรดมาพอสมควรแล้วถึงจะค่อยไปเลือกบัญชีพวกนั้นนะครับ แนะนำนะครับย้ำนะครับมือใหม่ cash balance เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับขั้นที่สองนะครับคือการเลือกโปรแกรมเทรดพอเราได้บัญชีปุ๊บเราก็จะเราทางทาง โบรกเกอร์เนี่ยก็จะส่ง username แล้วก็ password เนี่ยของโปรแกรมโปรแกรมเทรดที่ชื่อว่า streaming นั่นเองให้กับเรานะครับ คือ ต้องแนะนำนะครับคือโปรแกรม streaming เนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมที่นิยมมากที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ว จริงๆเนี่ยมันจะมีหลากหลายโปรแกรมเทรดนะครับ คือแบบเอ่อต่างๆมากมายเลย แต่ละโบรกเกอร์ก็มีโปรแกรมโดยเฉพาะของเขา แต่ว่าที่คนไทยนิยมใช้ที่สุดนะครับก็คือ streaming นั่นเองนะครับ เพราะว่า streaming เนี่ย เอ่อเทรดได้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ คือสามารถเทรดได้ทั้งบน พี ซี คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กมือถือ Android iOS iPad ก็ได้นะครับ แม้กระทั่งบน Apple Watch เนี่ย ก็สามารถซื้อขายจากโปรแกรมนี้ได้ คือเอาว่าง่ายๆ Streaming เนี่ยสามารถเข้าเข้าได้เข้าเทรดได้ทุกช่องทางเลยนะครับ คือเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับโปรแกรมนี้นะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นมือใหม่ โปรแกรมนี้มือเก่าๆเขายังใช้อยู่เลยนะครับ Streaming นะครับ คือแบบครบ คือคือโปรแกรมเนี้ยเป็นโปรแกรมที่แบบเอาอยู่ เอาอยู่ทุกทุกรูปแบบเลย สามารถอ่าเข้าไปซื้อขายได้อย่างสะดวกสบาย ดู ticker ดูแบบการวิ่งดูกราฟดูกราฟอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันเนี้ยคือเราได้เทรดแล้ว เราซื้อขายบนเอ่อบนโปรแกรมแล้ว สิ่งสำคัญถัดมานะครับ ขั้นตอนที่ สาม คือการเลือกสไตล์การเทรดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเล่นหุ้นเนี่ยเอ่อมีเทคนิคค่อนข้างหลากหลายสไตล์นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นการ Day Trade ดู Bid Offer นะครับ หรือว่าแบบดู Insight หรือว่า วี ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่คนได้ยิน แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ทางก็คือพื้นฐานกับเทคนิคนะครับ พื้นฐานนะครับเอ่อเป็นการเล่นหุ้นเชิงปัจจัยพื้นฐานคือพวกการดูงบการเงินบริษัท ภาพรวมของโครงสร้างแต่ธุรกิจว่ามีโอกาสเติบโตเป็นอย่างไร ยอดขายดีไหม มีแนวโน้มในอนาคตไปต่อไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ คือดูพื้นฐาน อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเทคนิคนะครับ ดูปัจจัยทางเทคนิคก็ว่าง่ายๆคือการดูกราฟนั่นเองนะครับ คือใช้ข้อมูลราคาในอดีตเพื่อคาดการณ์ทิศทางในราคาในอนาคตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สอง ปัจจัย สอง สอง เอ่อ สไตล์การเทรดหลัก จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีสไตล์การเทรดอื่นอีกมากมายนะครับ วี ไอ Bid Offer เทรดตามข่าวหรือว่าแบบแม้กระทั่ง Insight ในการเทรดเนี่ยพวกสาย dark ใช้กันเนี่ยก็ก็ถือเป็นเป็นหนึ่งวิธีการเล่นหุ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของนักลงทุนมือใหม่ว่าเลือกสไตล์การเทรดที่เหมาะสมกับเรา จริงๆเนี่ยทุกวิธีการทุกสไตล์เนี่ยสามารถทำกำไรได้หมด ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนมากกว่า ให้เลือกแบบนั้นและพยายามหาความรู้และฝึกฝนจนชำนาญเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น สาม วิธีการขั้นตอนในการเริ่มต้นเริ่มเล่นหุ้นออนไลน์สำหรับมือใหม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ก็ผมพยายามนำเสนอคลิปต่างๆออกมาให้เป็นความรู้อย่างมากมายเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ส่วนช่องของเราเนี่ยจริงๆแล้ว Lucid Trader เนี่ยจะเป็นปัจจัยทางเทคนิคนะครับ คือจะเน้นเรื่องทางเทคนิคเป็นหลักนะครับ คือพวกแบบการดูกราฟวิธีการเทรดต่างๆ Breakout Momentum อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรด สวัสดีครับ